ผมเอาปลาดีๆไปเอาปลาคุณภาพดีๆไปฟาร์มใหญ่ไปเนี่ยผมกลัวทำมันตายจะทำยังไงราคาเบาแต่ก็อยากได้สวยด้วยเฮ้ยมันมีปลาแบบนี้จริงหรือเปล่าปลาที่เป็นฟาร์มมวยรองเนี่ยส่วนใหญ่นะมันจะมีอยู่ไม่กี่วิธีผมแนะนำให้แบบนี้ล่าสุดนะครับที่เพิ่งรู้มาก็คือบ่องอกไปแล้วนะครับปรีชาบ่องอกแล้วครับระวังนะครับโลกนี้น่ากลัวมากนะครับ
ฮะปรีชาอยากเลี้ยงปลา ฮะปรีชาอยากเลี้ยงปลา
ฮะวิชาอยากเลี้ยงปลา
ฮะปรีชาอยากเลี้ยงปลา ฮะปรีชาอยากเลี้ยงปลา
เอางี้มาคุยกันที่ฟาร์ม เดี๋ยวจัดการให้เอาตั้งแต่เริ่มเลย สนุกรับรอง
สวัสดีครับพบกับผมนัทอีซี่โค่ยนะครับกับซีรีส์ปรีชานะครับพอดีต้องบอกว่าเกริ่นนำก่อนว่าตอนที่EP นี้ออกไปเนี่ยน่าจะเป็นฤดูกาลใหม่แล้วครับอันเนี้ยจริงๆมันเป็นฤดูกาลใหม่มาแล้วแหละระยะหนึ่งนะฮะก็คือเป็นนิไซแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงปลาโตไซกันนะครับ ฤดูกาลใหม่ตอนนี้โตไซเริ่มเข้ามาเยอะแล้วแล้วก็ที่ฟาร์มเราเนี่ยเอาปลาโตไซเข้ามาเยอะมากต้องบอกว่าเยอะทั้งเยอะวาไรตี้เยอะฟาร์มเยอะคุณภาพเยอะราคาคือหลากหลายไปหมดนะครับคราวนี้มือใหม่ๆเนี่ยอย่างปรีชาก็ถามมาว่าเอ้ยจะยังไงดีเวลาเลือกฟาร์มเลือกปลาเนี่ยมือใหม่ๆจริงๆเนี่ยเขาจะตีกรอบในการเลือกยังไงวันนี้ ผมอยากจะพูดเรื่องเกี่ยวกับว่า ซีซั่นเข้าซีซั่นใหม่แล้วเนี่ยเลือกปลายังไงให้คุ้มนะครับคือปกติเนี่ยเราเองเนี่ยเวลาเราเข้าไปดูตาม ฟาร์มเพื่อจะไปเลือกปลาเนี่ยส่วนใหญ่เราจะรู้จักไอ้พวกฟาร์มใหญ่ๆอย่างเช่นนะซาไกไดนิชิโมโมทาโร่ อันเนี้ยมันเป็นฟาร์มผมต้องใช้คำว่าเป็นฟาร์มดังที่แบบว่าคนค่อนข้างที่จะรู้จักกันเยอะหรือ well known นะครับก็เลือก3ฟาร์มนี้เอาตรงๆก็ไม่ค่อยผิดหวังหรอกครับแต่ว่า ซึ่ง3ฟาร์มนี้ฟาร์มเราก็มีขายอยู่แล้วเป็นหลักนะครับแต่คราวนี้บางทีเนี่ยเวลาอยากได้คุณภาพดีๆอย่างพวก body หุ่นผิวสี pattern เนี่ยบางทีราคาก็ นะก็ต้องดูงบในกระเป๋าด้วยบางทีมือใหม่ๆเนี่ยมีคำถามมาค่อนข้างเยอะว่าเนี่ยพี่ผมเอาปลาดีๆไปเอาปลาคุณภาพดีๆไปฟาร์มใหญ่ไปเนี่ยผมกลัวทำมันตายจะทำยังไงอันเนี้ยมันก็เป็น point หนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกงี้ก่อนนะเราไม่ได้บอกว่าเราจะเลือกปลาราคาเบาเนี่ยเพื่อไปให้เขาตายนะคือเรากะว่าเราต้องการเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดอยู่แล้วครับแต่ว่าบางทีผมเข้าใจอารมณ์มือใหม่เราเองเราก็เคยผ่านตรงนั้นมาก่อนว่าถ้าเกิดตอนเราไปเลือกเนี่ยถ้าเลือกได้เนี่ยเราอยากเลือกปลาเกรดเบาๆก่อนคำว่าเกรดเบาๆเนี่ย ราคาเบาแต่ก็อยากได้สวยด้วย เฮ้ยมันมีปลาแบบนี้จริงหรือเปล่า ก็คราวนี้เมื่อกี้ผมล่าจากฟาร์มใหญ่มาก่อนนะขอมาฟาร์มที่แบบว่า คนอื่นอาจจะไม่ค่อยรู้จักอันเนี้ยที่ผมเรียกว่าเบอร์รองนะครับท้าความกลับไปนิดนึงในญี่ปุ่นเนี่ยต้องบอกว่าฟาร์มปลาคาร์ฟเนี่ยมีกันหลักร้อยนะครับคนที่เป็น breeder ผลิตปลาคาร์ฟเนี่ย ในเมืองไทยเนี่ยอาจจะรู้จักกันแบบหลักสิบนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยผู้ผลิตมีเยอะมากแล้วเป็นอะไรที่แบบมันยังมีอีกหลายฟาร์มที่แบบว่าโอ้โหเฮ้ยทำไมสวยอย่างนี้ทำไมเราไม่เคยเจอฟาร์มนี้บ้างอะไรประมาณนี้แล้วก็ราคาเนี่ยย่อมเยานะครับอย่างที่ผมเคยพูดและย้ำไปหลายๆ EP นะฮะว่าปลาดีมีทุกฟาร์มครับอยู่ที่ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับคราวนี้ไอ้พวกฟาร์มเบอร์รองเนี่ยที่แบบโอ๊ยมันไม่ well known มากเนี่ยอย่างบางทีเนี่ยถามว่าทำไมเขาไม่เป็นที่รู้จักนะมันอาจจะมีเหตุผลอย่างเช่นว่าเจ้าของฟาร์มเนี่ยอาจจะพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งนะครับพอพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งเนี่ยมันไม่ค่อยมี dealer ต่างประเทศเข้าไปเพราะว่าคุยกันไม่รู้เรื่องนะก็เลยกลายเป็นไม่ดังนะครับแล้วก็ไม่ถูกค้นพบแต่จริงอะถามว่า ต้องบอกว่าในญี่ปุ่นเนี่ย breeder ที่ทำปลาคาร์ฟเนี่ยส่วนใหญ่ฝีมือมันใกล้เคียงกันนะและอย่างที่บอกว่าปลาดีมันมีทุกฟาร์มเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ปลาหัวสวยๆเนี่ยมันก็ยังมีอยู่แอบซ่อนอยู่ในนั้นคราวนี้ เราก็มานั่งคิดกันต่ออ้าวพี่แล้วจะหาฟาร์มอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะฟาร์มอย่างเงี้ยต้องบอกว่าจริงๆต้องบอกก่อนนะบอกว่า Easy Koi นำเข้ามาด้วยนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับปีนี้เรามีครับแล้วก็แต่จะบอกว่าเกณฑ์การเลือกเนี่ยของ ปลาที่เป็นผมใช้คำว่ามวยรองแล้วกันปลาที่เป็นฟาร์มมวยรองเนี่ยส่วนใหญ่นะมันจะมีอยู่ไม่กี่วิธีผมแนะนำให้แบบนี้อันแรกเนี่ยง่ายๆเลยคือเรามีอากูนะฮะก็คืออินเทอร์เน็ต เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราหา reference เนี่ยเราจะดูบอกว่าเฮ้ยมันโผล่ไปตามงานประกวดหรือมีใครเอาไปทำอีเวนต์หรืออะไรยังไงหรือเปล่านะครับไอ้วิธีนี้ก็อาจจะใช้ได้ระดับหนึ่งผมไม่ได้บอกว่าดีนะเพราะว่าบางทีเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าด้วยความที่คนญี่ปุ่นเนี่ยบางคนเนี่ยเขาอนุรักษ์นิยมมากๆเขาก็ไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษหรือบางทีพูดไม่เก่งบางทีทำเว็บไซต์ก็เป็นภาษาญี่ปุ่นบางทีเรา search ภาษาอังกฤษก็อาจจะไม่เจอหรือบางทีถ้าเกิดสมมุติเราบอกว่าเฮ้ย ฟาร์มที่ไม่ใช่ฟาร์มยักษ์แล้วปลาคุณภาพดีถ้าสมมุติ search เป็นภาษาไทยบางทีก็อาจจะไปเจอผมมั่นใจว่าก็เจออยู่ไอ้พวกฟาร์มใหญ่ๆที่บ้านเรารู้จักกันนั่นแหละครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเว็บไซต์เนี่ยมันโอเคหรือเปล่าอันนี้ผมยังให้ 50-50 นะแต่ส่วนใหญ่คนยังไงก็หาตามเว็บไซต์ก่อนอยู่แล้วนะครับมันจะมีทางเลือกที่2อีกมาอีกทางหนึ่ง สุภาษิตไทยเขาว่าเอาไว้ว่าเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดนะคราวนี้ก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะแล้วคือยังไงเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดเรา เดินตามริวกิครับคือริวกิเนี่ยพูดไปหลาย EP แล้วเขาคือ dealer เบอร์หนึ่งของโลกนะครับเพราะฉะนั้นต้องพูดว่าคนนี้แทบ จะ เขาเรียกอะไรอะตาเป็นสับปะรดนะครับเวลาอยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า breeder มีเป็นร้อยเนี่ยคนเนี้ยวันๆเขาไม่ทำอะไรอะเพราะเขาเป็นมืออาชีพเขาก็นั่งไปสแกนหาปลาดีๆแล้วมาขายฮะเพราะว่าเขาเป็น dealer ถูกไหมครับเราตามผู้ใหญ่เนี่ยก็คือ dealer เบอร์หนึ่งของโลกถ้าเขาหาอะไรมาเนี่ยแสดงว่านั่นก็เป็นการการันตีได้อย่างหนึ่งว่าของเขาค่อนข้างดีนะครับและอย่างที่บอกว่าโอเคเราเองเนี่ย ฟาร์มเนี้ยผมยังไม่พูดชื่อนะฟาร์มเนี้ยเราก็เอามาเพราะว่า เขาเนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเอาเข้ามาเขาเป็นคนนำเข้าเราซื้อต่อเข้ามาอีกทีนึงนะแล้วก็ฟาร์มเนี้ยต้องบอกว่าดีขนาดไหนดีขนาดที่ว่าริวกิเองเนี่ย เขาเอามา auction ทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าคุณภาพไม่ธรรมดาอีซี่โค่ย จั่วหัวตั้งแต่แรกแล้วบอกว่าไม่ลืมที่จะเอามานะครับรอบนี้เราเอามาเนี่ยฟาร์มนี้เราเอามา400ตัว มีอะไรบ้างนะฮะฟาร์มนี้เป็นฟาร์มที่ผลิตปลาโกซันเก้เป็นหลักนะครับแล้วก็มีวาไรตี้บ้างนิดหน่อยเช่นพวก คุตากุตันโจซันเก้อะไรประมาณนี้นะฮะส่วนใหญ่เนี่ยที่เห็นทางริวกิเข้าไปประมูลเนี่ยมันก็ไม่พ้นเนี่ยโคกุซันเก้โชวานะครับแล้วก็มีคุตากุก็สายพันธุ์ที่เขาผลิตเนี่ยนะครับ คุณภาพค่อนข้างดีนะครับแล้วก็คือจะบอกว่าอยากให้ลองเลี้ยงปลาเบอร์รองแบบนี้นะฮะข้อดีต้องบอกอย่างนี้วิธีเลือกปลาเบอร์รองเนี่ยเลือกยังไงนะฮะผมลืมบอกไปบอกว่าจริงๆ basic มันไม่ได้ต่างกันนะฮะแล้วตอนนี้มันเป็นปลาโตไซแล้วก็ดูโอเค body ดูผิวดู pattern นะครับแต่ว่าปลาโตไซพูดตรงว่าบางทีปลานำเข้ามาเนี่ย เอาตรงเขาอดอาหารมานานเราอาจจะไม่ได้เห็นทรงอะไรแบบบึ้บบ้ามมากเพราะนั้นบางทีเนี่ย body เนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาอีกนิดนึงที่จะเห็นอะไรได้ชัดแต่จริงเนี่ยเรื่องผิวคุณภาพผิวนะครับแล้วก็ pattern เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเห็นด้วยตาแล้วมันเห็นค่อนข้างชัดแล้วฟาร์มที่เราเอามาเนี้ยผมจะบอกให้เลยว่า จุดเด่นของเขาเนี่ยนะครับต้องบอกว่าผิวเนี่ยค่อนข้าง shining นะครับสีสดนะฮะแล้วก็ ผิวสีเนี่ยมีออร่าหรือแม้กระทั่งเมื่อกี้ผมบอกว่ามันมีโกซันเก้ใช่ปะมันก็จะมีแบบพวกโชว่าหรือซันเก้ที่แบบบางทีซูมิอาจจะมาแล้วหรือยังไม่มานะครับเพราะฉะนั้นคือจะบอกว่าเสน่ห์ของพวกการเล่นปลาของฟาร์มเบอร์รองเนี่ยบางทีมันมีทั้งผมใช้คำว่าทั้งชัดเจนหรือแบบชัดเจนคือหมายว่าเห็นปัจจุบันชัดเจนนะหรือลุ้นอนาคตก็สามารถเล่นได้โดยที่เขาเรียกอะไรอ่ะ มีความสนุกแล้วก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกครับว่าบางทีมือใหม่ๆเลี้ยงปลาเนี่ยเวลาเลี้ยงเนี่ยแล้วเห็นพัฒนาการอ่ะมันมีความหวังหรือบางทีปลาที่แบบเฮ้ยเลี้ยงสวยวันนี้ก็ได้เพราะนั้นเนี่ยถามว่าปลาของฟาร์มเบอร์รองเนี่ยไม่ได้น่าเกลียดนะและน่าลองด้วยนะครับ เรามีให้เลือกถึง400ตัวนะครับแล้วก็แอบอุบไว้อีกครับว่า เดี๋ยวจะจัดกิจกรรมเอาคร่าวๆนะยังไม่ลงลึกก็คือว่าน่าจะ เชิญนักเลี้ยงมาจองกันคัดหัวหัวไว้ให้เลยให้เลือกกันประมาณ20ตัวพอไม่เอาเยอะนะครับแล้วเอามาแข่งขิงกันแล้วก็อาจจะมีรับเงินรางวัลไปอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องบอกว่าฟาร์มนี้อยากให้ลองจริงแหมพูดมาถึงขนาดนี้แล้วตอนนี้อยากจะรู้แล้วใช่ไหมว่าคืออะไรนะครับ ฟาร์มนี้ชื่อฟาร์มก็คือฟาร์มทามาอุระนะครับทามาอุระเนี่ยทามาอุระเป็นฟาร์มที่อยู่ภาคใต้ใกล้อยู่ใกล้ๆซากายฟิชฟาร์มอย่างที่บอกครับบอกว่าเขาผลิตโกซันเก้ทุกอย่างนะครับแล้วก็มีแซมมาพวกตันโจซันเก้ตันโจโชว่าเบโกชิโร่เนี่ยที่ผมเคยเห็นคุตากุนะฮะแต่ที่เรานำเข้ามาเนี่ยเราก็มีปลาหลัก3ตัวนะครับมีคุตากุ นิดหน่อยนะฮะตันโจซันเก้ตันโจนี่ที่ผมเห็นนะก็ถือว่าคุณภาพค่อนข้างดีเนี่ยลองไปดูคลิปลองดูตัวอย่างลองดูดิฮะว่า คุณภาพผิวนะหรือ pattern ลายเลยอะไรเนี่ยผมใช้คำว่าเฟี้ยวฟ้าวครับแล้วก็ปลาเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงฮะเฟี้ยวฟ้าวน่าเลี้ยงเลย เพราะนั้นก็คือว่าไม่อยากให้ผิดหวังกันเลยนะครับก็อยากให้มาลองดู มาที่ฟาร์มมาเหมือนเดิมนะครับก็คือว่า คนถามกันมาเยอะว่ามายังไงอยู่พหล64ครับกรุงเทพตอนเหนือนะครับอันนี้เราพูดทุก EP เลยก็คือว่า search Google Map นะครับภาษาไทยภาษาอังกฤษเราก็เจอนะฮะอยู่ซอยพหล64ไม่ยากครับไม่ยากแถวแถวเซียรังสิตอนุสรณ์สถานอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็กลุ่มเราฮอตมากนะฮะกลุ่มเนี่ยตาม QR code เลยนะครับก็คือกลุ่มเป็นกลุ่ม Line Open Chat นะครับสมาชิกก็ตอนนี้ก็ปาไปเกือบพันแล้วครับคือต้องบอกว่าผมเองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้ไปตอบนะส่วนใหญ่จะเป็นลุงหนุ่มเข้าไปตอบก็สนุกสนานฮะแล้วก็นักเลี้ยงเนี่ยจะช่วยกันเยอะครับเวลามีปัญหาเนี่ยมือใหม่ๆถามกันเยอะมากนะครับต้องบอกว่าเพื่อนในกลุ่มนี้ใจดีครับแล้วก็บรรยากาศในกลุ่มโดยรวมเนี่ยค่อนข้างโอเคก็ปัญหาอะไรเนี่ย สมมุติแอดมินตอบไม่ทันนะฮะก็มีคนช่วยตอบเยอะเป็นกลุ่มที่อบอุ่นนะครับยังไงเรียนเชิญนะครับตาม QR code นี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับสาระดีๆแบบนี้มีมาเยอะนิดนึงผมจะบอกว่าปีชาเขาร้อนรนมากนะครับก็คือว่าเขาอยากได้เพราะนั้นผมคิดว่าปีชาเนี่ยมีคนถามมาเยอะฮะว่าบ่อเต็มหรือยัง ล่าสุดนะครับที่เพิ่งรู้มาว่าคือบ่องอกไปแล้วนะครับ <laughs> ปีชาก็เลยบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเห็นบอกว่าเลือกปลาตามที่เราจัดเขาเรียกอะไรที่เราแนะนำไปว่าจะต้องเอาอะไรคู่อะไรตอนนี้มันกลายเป็นว่าพอฤดูกาลใหม่มาโตไซมาปีชาก็น่าจะรีบมาจัดเร็วๆนี้นะฮะคืออย่างที่บอกครับบอกว่าบ่องอกไปแล้วนะครับปีชาบ่องอกแล้วครับระวังนะครับโรคนี้น่ากลัวมากนะครับเป็นและไม่หายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมาเลี้ยงปลากันเถอะนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงเรื่อยๆนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ